อะไรครับขอสวัสดีด้วยนะครับผมแล้วกลับมาอยู่เกม Kamen Rider Battride War Genesis ใช่ไหมใช่แหละ โอเคก็เดี๋ยวเราไปต่อกับ mission ที่ 3 กันเลย ไปกันเลยเดไลเนอร์ อุ้ยเลือกตัวเล่นได้ แต่ก็ไม่ให้กูเล่นแค่ตัวเดียว ยังไม่ปลดล็อกไดรฟ์ให้กูเล่นเหรอ ให้เล่นได้แค่ Ghost โอเค โอเค ไม่เป็นไร นี่ เขายูนิคอร์น <laughs> เอาละ นี่ ผมไปปรับปุ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้น ตอนเนี้ย มัน น่าจะเล่นได้ดีขึ้น ผมไปตั้งค่าปุ่มมาใหม่หมดแล้ว ตอนนี้ปุ่มเดินก็เป็น stick แล้ว ก่อนหน้านี้ปุ่มเดินไม่ได้ใช้ stick ใน part ที่แล้วผมเดินโดยการแบบกดปุ่มลูกศร คือทุกคนเห็นภาพว่าจอยใช่ไหม จอยมันจะมีคันโยกจะมี stick สองข้างแล้วก็มี ปุ่มสองฝั่งใช่ไหม ซึ่ง ปุ่มด้านขวาเนี่ยมันก็เป็น ไอ้พวกแบบไงอะ AB ใช่ไหม เพราะฉะนั้นปุ่มด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มลูกศร ผมเดินด้วยปุ่มลูกศรฝั่งซ้ายนั่นแหละ แล้วมันเดินยากมากเฮ้ย อ๋อยังไม่ปลดล็อกไดให้เพราะว่าจะเอาไดมาเป็นคู่หูเรา แล้วคือสลับไม่ได้เหรอ สลับแบบเอาไดมาเล่นไม่ได้เหรอเอาไดมาเล่นแล้วค่อยเอาโค้ชเป็นคู่หูไม่ได้เหรอ อ้าว จบง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ ทางไหนก่อนก็ได้ใช่ไหม ชึบ โอ้ ดาหน้าเข้ามา จะเคลียร์ให้ไวที่สุดเพราะฉะนั้นจะสแปร์อย่างเงี้ยแหละ
事件解決もあっという間だな。
อ่ะไหนๆก็จะมาฝั่งนี้ละ เฮ้ย กล่องทองอะไรเนี่ย โอ้โหเยอะแยะเลย
命燃やすぜ。
ยาสุเซ ลองใช้หน่อย รู้ว่าเปลืองที่อยากใช้
俺の
อือ อือชุบ
こんだけやってくれたら
อือชุบ
もう俺の出番。
ไม่มี รับไปซะ อือ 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 อือโอเค เฮ้ยยังไม่หมดเหรอ มึงเหลือกันไว้ทำอะไร อ่ะตีไม่กี่ครั้งก็ตายแล้วนี่ เฮ้ยกล่องทองอีกแล้ว เยอะจัง เราเจอเยอะด้วยประเด็นอะ เอ้าไปกดโดนอีกแล้ว อันนี้ไม่ตั้งใจ ชิบหายเปลืองไว้แล้วเนี่ย เปลืองสี่ถังได้ แล้วเอาสุดๆตลอดเลย เอออย่างน้อยก็โดน เอาตอนสองท่าสุดท้ายนี่แหละ
オメガドライブ。
ชึบ
物足りねえぜ。
พูดมากกว่ามูทะเลาะอะ
見せてやるぜ。
จบแล้วเหรอ มีบอสไหมมี last boss ต้องมี last boss ดิปกติอะ
これで歴史が元に戻ったのか。
เคลียร์แล้วเหรอ ไม่มี last boss หรอ
みんなの命を守るため、みんなを生かすために俺は戦う。
โอ้ unlock ได้ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ได้ตัวมาเล่นเพิ่ม โมโมทารอสเอ้ามีไดขึ้นมาด้วย คุณเบลสั่ง โกสโต โซกะ เข็มขัดพูดได้เหรอ มาตกใจเข็มขัดพูดได้ตัวเองเป็นผีเหี้ย <laughs> วิ คุกะ
世界を回り。
ไอ story มันที่มันเล่าแต่ละอย่างเนี่ย มันแบบมันคิดมา เหมือนมันคิดมาพอดีเลยนะ เพราะทุกครั้งที่มันเล่าจบอะตั้งแต่ part ที่แล้วแล้ว ทุกครั้งที่มันเล่าจบอะมันจะเข้าท่อนฮุกตลอดเลย อุ้ย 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 นี่ล็อกได้ละ ตอนนี้ล็อกเป้าได้แล้วเราไปเปลี่ยนมา นี่โชเฮนชิน เปลี่ยนร่างไว้ โชเฮนชินคาเมนไรเดอร์คูก้า โชเฮนชิน ดราก้อน ไม่ใช่ดราก้อนนี่วะ ร่างนี้ก็ได้ร่างนี้เท่ดี ไม่ร่างนี้สู้ง่ายพอเป็นกระบองอ่ะ ที่สู้ง่ายอ่ะมีกระบองกับดาบ ไม่ว่าจะเกมไหนตัวอะไรก็ช่างอ่ะ กระบองกับดาบสู้ง่ายสุดเสมอ เก็บกล่องก่อน วิของทอง เดี๋ยว นี่ไงดราก้อนฟอร์ม เจอกันไหม ฮึ ฮึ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  อุ้ย อุ้ย อี อุ้ย เจอกันหน่อยมาอุ้ย อุ้ย ล่าสุดยอด เจอกันหน่อย เตะ ฮึ ฮึ เออ จบ
勝てた。もう少しこっちの冒険頑張ります。
โหได้แค่ดีเองเหรอ โอเค วิมี quest ย่อย เราไปเล่น story หลักก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปเล่น side story เอาล่ะ วิมีตัว มีตอนนี้มี Drive กับ Ghost ให้เล่น มี Ghost ด้วย
ノーサイドトップギア。
แล้วมันเอาคู่หูไปยังไงอะ เหมือนมันน่าจะเอาไป2ตัวได้ไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะ ไม่มันเอาไป2ตัวได้สิเรื่องนะขอเลือกก่อน มันจะเอาไป2ตัวยังไงวะ อัพได้ด้วยเหรอ อ๋อ ที่เก็บมาเรื่อยๆมาอยู่ข้างบนเอามาอัพได้ใช่ไหม ตัวเดียวก็ตัวเดียว ถ้ากูจะอัพได้ขนาดนี้แล้ว <laughs> ขอโทษนะครับที่ชักช้า <laughs> อุ้ยมันคืนชีพ <coughs> เอาละ เอ้ยทำไมมุมกล้องเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว ทำไมอยู่ดีๆจอยมันเป็นอย่างนี้
もう考えるのはやめた。
<laughs> อยู่ดีๆเดี๋ยวอยู่ดีๆมุมกล้องมันก็เสย
よし。
เหี้ย เสียงดังไปไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูเสียงก่อนนึงนะ ดังไปนิดนึง มันเผลอไปปรับขึ้นก็นึง เรียบร้อย จบ ยังไม่จบเหรอ อ้าว โธ่ อุ๊ย อย่า เราจะสแปร์อย่างเงี้ยแหละ ไม่สนใจแล้ว
スピードには自信がある。
อุ๊ย อะไรอ่ะ คุกะนี่ นั่นน่ะคุกะ อ๋อ เออ มันคือชีพด้วยว่ะเมื่อกี้ คือเราต้องเข้าไปช่วยคุกะถูกไหม
スピードには自信がある。
มันบอกให้ขึ้นตรงนี้ โอ้ย บานเลย มาทำอะไรกันเยอะแยะ
ノーサイドトップギア。
กวาดให้หมด กวาดพวกรอยเมียวให้หมด ปึ๊บ ไม่ ไปเลย โอ้โห โอ้มาเยอะอีกแล้ว
今度は誰だ。よし。
โอ้ยเฮ้ย เอ้ย
ノーサイドトップギア。
เราจะพยายามไม่เปลี่ยนร่าง เพราะยิ่งเปลี่ยนร่างอ่ะ มันยิ่งสู้ยากเลย การเปลี่ยนร่างอ่ะ มันจะทำให้รูปแบบการต่อสู้มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าเรา ถนัดร่างไหนอ่ะ เราเล่นแค่ร่างนั้นไปเลยเว้ย ก็คือเล่นแค่ไทยสปีดนี่แหละ มันเล่นง่าย ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อุ้ย
そっちが来るならこっちも用意。
ไปเลย
スピードには自信がある。
อืม ชึบ
どんどん行くぞ。ベルトさん、次の必殺だ。
ดูดไว้ให้หมด จบแล้ว โอร่า นี่ไงเรา ทุกคนอาจจะเห็นว่าสแปร์บ่อยหน่อยนะ
スピードには自信がある。
อุ๊ย กล่องทอง อุ๊ย ข้างบนนั้นก็มี เดี๋ยวผมขออนุญาตนะทุกคน ขออนุญาตเก็บตามด่านแป๊บนึงนะ ได้แล้ว กล่องเยอะแยะเลย คุกะ เอ้า วิ่งมาเจอเฉยเลย มันก็ไม่เชิงว่าเจอด้วยความบังเอิญหรอก เพราะเราก็วิ่งหานี่แหละ <laughs> วิ่งหาตรงๆนี่แหละ อยากเก็บของ ช้า มาเลยไทเดรอน อยาก เอ้ย เข้าได้เลย
危なかった。
เดี๋ยวก่อนนะ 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 มันขึ้นฟองอากาศ ใช่ไหม มันน่าจะโจมตีไม่ได้ นี่ไง ตีไม่เข้า ฟองอากาศ มันขึ้น มันกางบาเรียไว้ ล็อกออน เออ ลืมล็อก ลืมล็อก เฮ้ย ล็อกก็ไม่ได้ช่วยนะ เอาจริงๆอ่ะ เฮ้ย อืมอือ เอ้ย กำ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ แล้วกูกะจะตายแล้วนะ ใช่ไหม สีเขียวนั่นใช่หลอดเลือดกูกะไหม โอ้ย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  อือ อุ้ย ขอใช้สมาธิแป๊บนึงทุกคน อือ กูเอาเลยแล้วกันเอาละ ยิงเลย โอ้ยเสียเวลาไหมเนี่ย เสียดายไหมเนี่ยแปลงร่างสุดยอดแล้วไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย ตีได้ไม่กี่ทีเองร่างสุดยอดกู แล้วไม่ร่างสุดยอดไม่เต็มหลอดด้วย เพราะมันถ้ามันเต็มหลอดอะมันถึงจะแปลงเป็นไทโดรอนได้ มันมีไทโดรอนนะอยากเล่นไทโดรอนมากกว่า เลือดเราจะครึ่งหลอดละ เลือดเรากับมันในเท่ากันเลยนะ อยู่ที่ว่าใครจะตายก่อนตอนเนี้ย
ドアジュ。
เอาละ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเราเริ่มแล้ว เราเริ่มได้เปรียบแล้ว โอ้ย
俺も手を貸します。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
俺も手を
มันเปิดมันกลางมันเปิดเดี๋ยว พูดอะไรวะมันปิดบาเรียรอบนี้เราได้แล้ว
無理をするな。そこでじっとしてて。
เจอกูหน่อยมะ ฟินิชแล้ว จบสักที
いやー、技たくさん持ってますね。
อีย่า
解決しなきゃいけない事件がまだあるみたいだな。
Mission clear สักทีหนึ่งเหนื่อยมาก
リンナさん、ゲンさん、キリコ、みんなのために俺は戦う。
ยังดียังแรงดีเหรอ ไม่เป็นไรหรอก เราไม่สนใจเรื่องแรงหรอก นี่ไงได้มาตั้ง3ตัว โอ้ โอ้โห ไปเถอะ ว้า อ่ะไม่มีต่อ แปลว่าเราต้องย้อนกลับมาเล่นด่านย่อยสินะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นด่านย่อยกันใน part ต่อๆไปก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอใหม่เมื่อโอกาส See you.